There they are.
Jet fifty H P.
ตลาดอะล็อต
Two, two C, two C, two C. One long.
One enemy remaining.
Nice one,
I'm not cleaning this up.
Spike planted.
Enemy spotted A.
บล็อกกันทำไม
Concealment.
Healing you.
All set up. Teleport's ready.
Ugh. Enemy spotted A.
Last player standing.
เอ็งอยากเติม Valorant Point ไหม ถ้าเอ็งอยาก นี่เลย แนะนำเพจพ่อมด Clever Pay เขาเป็นตัวแทนจำหน่าย Riot Code เอ็งจะเอาไปเปย์สาวคนไหนก็ได้ รับโค้ดง่ายภายใน ห้า นาที User ไอ ดี ก็ไม่ต้องใช้ เปย์คุ้ม เปย์ให้ฉลาด ต้องที่ Clever Pay
Teleport's ready.
How many?
A gift.
I don't know.
How many ใครจะไปรู้วะ
โอ้
So close.
ไปละใครจะอยู่ก็อยู่ไอ้เหี้ย
Get me.
Spike up.
Spike down, attacker spawn. One enemy remaining. Flawless.
จี จี
Defenders win.
ไม่น่ากดเลยกู ลืมไปด้วยวันอาทิตย์ด้วยยิงดียิงแย่อะไรไม่ก็ไม่ชนะยิงแย่แค่ไหนก็ชนะ
ชิว ชิว
เต็ม
Blocking sight.
Uh, so one right side.
Spike down, C. One enemy remaining.
There you are.
Nice.
ไม่เอาหรอก
ผมเป็นซีซี
ไม่ต้องไม่ต้องโผล่ไม่ต้องโผล่ไม่ต้องโผล่มีแท็บ
ฟัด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 
Spike down, B.
วันลองวันลอง Nice, good job, let's go.
เฮ้ยข้างบน
On top, on top.
ไปละเฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยเกือบไปแล้วกู
เดินสวนน้องชมอ่ะ
One enemy remaining.
พี่เองมันโดนนะแต่มันไม่ยอมตาย
I'm a good
อืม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 เอ้ยลืมปิดแท็บอ๋อแต่มีน้องชมแท็บมาไอ้เฮียดูเว้ยไม่เปิดกูเปิดเองไอ้แม่ย้อย
Teleport's ready.
โอ๊ะ
Bomb buddy out.
Oh, inside, inside.
Enemy spotted B.
โอ้ยโดนแฟน
Spike down B. One enemy remaining. Last player standing.
Nice.
อืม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 
Arcade. Get twice.
ตุ๊ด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 
That works.
Arcade, arcade. I got.
Grenade out.
I can
Run, run, run.
One enemy remaining.
Last arcade, last arcade.
Hey,
You
he doesn't know I'm here.
don't pick. Tower, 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 tower.
He doesn't know I'm here.
He's inside. Already inside.
Last player standing.
I would apologize to them, but alas, they are dead.
Nice one.
One enemy remaining.
Nice. Main, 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 main. Don't pick, don't pick. Don't pick.
I'm sorry, we could
Nice.
Nice.
not work out.
Timing
Too slow.
มาเท้ามาเท้า
Last player standing.
อ๋อมาแบบ
One enemy remaining.
Spike planted. Perfect. Teleport's ready. How do I get away with these things?
เฮ้ย กูอยากจะบ้า
That one's dead.
มีอีกมีอีก
มันมีเลสอีกตัวเนี่ยร้อยชี
That works.
โอ้ยอยู่หลังอะไรวะนึกว่ามันเข้าขวาไปแล้วอ่ะ
เฮ้ย เอ้ย ตายกูเหอะยัดแม่เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีเล่น Chamber peek A ให้ดูนะครับทุกคน
Ready.
มันไม่มีอะไรยากเกินความสามารถท่านผู้ชมแน่นอนโผล่ไป ถ้าไม่เจอ ล็อกซ้ายมีชัวร์เห็นไหม เฮ้ยของจริงขอบคุณครับพี่รถร้อยบิต thank you ครับพี่เอาไป one tap โอเคหลาย tap เลยอะแต่ก็ได้อยู่แหละไม่เสียหายโอเค
Enemy remaining.
Give me power ว่ะ
Spike is down.
โอ้โห
น้ำพริกน้ำพริกน้ำพริก
เจ๊
Spike down A. Last player standing. Thrifty.
เรามี op ใช่ไหมเรามี op นี่เราเล่นไหนเอาวาง trap ไว้ข้างหลังก็วางอันนี้ตรงนี้เปิดปุ๊บดัน mid ไปเลยอย่าไปกลัวมันเออ op เรามันโหด op เรามันโหดอยู่แล้วดันไปเลยครับดันไปเลยครับโอเคออกมาไม่เป็นไรดักช็อตไว้อ้าวอีนี่นี่แม่งดับฝันกูไปก็ได้มา mid ตัวหนึ่ง bro ขอยิงหัวหน่อย
All set up. I have them. One less. Teleport's ready.
วันกะลา
That's a good spot.
หน้ามิดหน้ามิดหน้ามิด
ตายเลย
ไฟดรอปด้วยนี่
ใช่
That's
Feeling sight.
Inside B inside B.
เฮ้ย Cypher มันมองไอ้เหี้ย
One enemy remaining.
มีเยอะไฟอยู่
ได้วะเป
seconds left.
กูจะเอ็ดแล้วแจ็คกูจะเอ็ดแล้วกูจะเอ็ดแล้วโอ้แว็กแว็กแว็ก
โคตรเวอร์
AIMBOT Chamber เกินไปชอบความรู้สึกนี้จังเลยนานๆทีจะมีคนบอกว่า aimbot
สวยพี่มีปะมีใช่ไหมเดี๋ยวหนูไปดู
บีอีเดียต
That's
สวยเลย
One enemy remaining.
They found my trap.
Yellow, yellow still.
Last player standing.
พี่สวยหนูครึ่งหนึ่งให้ละ
เออมาดิ
เฮ้ยเหี้ยตกใจหมด
โลมากนะ
เอ้าไอ้เหี้ยแม่กดผิดอะไรของกูเนี่ยอีกตั้งสิบแปดวิ
เอา
ตายตายตาย
มีคนไม่โดน
One enemy remaining.
ตัวไม่รู้ว่ะ
ตั้นแล้วต้องตั้นแล้ว
สุดยอดไปเลยไม่ต้องทำอะไรเลย
แคนทีนแคนทีน
ดันมาร์คพี่เหอะไอ้เหี้ยรอยิงนานละ
อันนี้มันบอกจะอัปเดตว่าจะถอนวันไหนใช่ปะ
Last player standing.
โอ้โห เอาให้เอาให้
One enemy remaining.
เฮ้ยโอ้โห
เกือบแล้ว
อุตส่าห์
เข้าใจแล้ว
อุตส่าห์วางเป้าไว้ tower แม่งลงมาก่อน
โอ้ยมาอ่ะ
Spike down A.
โคตรเก่งโคตรโคตรโคตรกระโดดโคตรจริง
drop drop ตัวหนึ่ง drop
One enemy remaining.
drop ตัวท้าย drop ตัวท้าย op นะ
See nothing.
Was that their best?
โคตรเท่โคตรอันตราย
เอาให้เอาให้
โคตรเก่ง
โอ้โห
Spike down A.
ขวาโผล่
เฮ้ยไอโดเกินไปเปล่า
One enemy remaining.
ตัวท้ายแฟงตัวท้ายแฟงตัวท้ายแฟง
Out of charges.
นี่เอง
กูให้แถบเดียวป่ะ
Spike planted.
อ้าว
I'm not giving this up. Teleport ready.
Get out of my way! Fire in the hole!
ไปวงแตกอะไร
กูเห็นนะไม่ใช่กูไม่เห็น ลองพยายามดูนะ เจ็ด
Spike down A.
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูยิงไปร้อยหนึ่ง
โอ้ยกูโดนอีกแล้วกูโดน timing เดิมๆไอ้เหี้ย
Spike down B.
สตันหลอก มายิงกูอย่างเซ็ง
All set up.
ไม่เหลือสองคนวะเนี่ย
เสียเอ้ยกูไม่ได้เล่นเอ็มแบบนะไอ้เหี้ย
My ally. That's done.
หลังเข้าแล้ว ทำไมวะ
สไปเดอร์ป่ะไอ้เหี้ยเอ็มแลบไป